ขนาดแบบฝนตกแล้วก็ยังเยอะเลย เพราะว่าเขามาเพิ่งมากัน
โทรมาว่ารับสาย4 วันก่อน
ทำไมอ่ะ นางว่าไง
โทรมาเฉยๆว่ารู้ว่าจะมา
อ๋อ พิงก็ พี่หมานอยู่นั่นเหรอ พอฝนหยุดคนก็สตาร์ททันที หิวไง หนุ่ม อุ้ย
สั่งได้ค่ะ
<laughs> โซนนี้มาใหม่เนาะ เพิ่งเห็น พิง โอ้โห กุ้งเยอะเลย ฮะ เอาแบบ อันนี้ไม้เท่าไหร่
นี่100ค่ะ อันนี้โอแล้วนะคะ ได้ละเอียดไหมคะ ได้เลยค่ะ เอาผสมนะคะ
งั้นก็เอาแบบนี้ เอาแบบไหน แบบอย่างนี้ อย่างนี้ไม้เท่าไหร่ 2 4 6 8
ที่100นะคะ
ค่ะ อันนี้อะไร
ปากปลาหมึกจ้ะ
ปากปลาหมึก ใครอ่ะ หายไปไหนมา น้องโดนตีหรือเปล่า
โดนอะไรเห็นว่าพนักงานนายดูของก็เลยเดินมา เหมือนเดิม
นางไปไหน เดี๋ยวมานะจ๊ะ เดี๋ยวมานะคะคุณ เดี๋ยวมา
หายไปหลายวัน
เออ แบบอาหารใต้มากเลยน้องพิงไม่เคยเห็นเลยเนาะแบบนี้เนาะ
เออไม่เคยเห็น โอ้เนี่ย
เพราะว่าเขาสโลแกนของเขาคืออาหารใต้สี่ภาค <laughs> มาอยู่นะไส้กรอกเนื้อ <laughs> โปรดปราน แมลงแมลง แมลง
ก็มี
อืม อันนี้น่าเลือกสรรมากเพราะมันมีอันนี้
แต่ก็ร้อน
อีตัวเนี้ยเพราะมันมีตัวเนี้ยน่ากินเนี่ย ที่เขาบังๆอ่ะน้องพิง
ได้
คน เอามาแมทกันได้เนาะกับแมวดำอ่ะ
น่ารักจัง
คอยดูนะ
น่ารัก อะไร
อืม แต่สายมันน่าจะยาวกว่านี้นะน้องพิงเนาะ
ซ้ำไง
ถืออย่างเดียวละถือแบบเนี้ย นั่นไง เจ้าของถิ่น จะเป็นลมเหรอ
ปวดหัวจึ้งขึ้นมาเลย
<laughs> กลิ่น น้ำหอมฝรั่งเศสเชียวนะ
แฟนบ้านเรา
พิง ขอบคุณค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีและ ขอบคุณมากค่ะ